สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้เป็น AK นะครับ AK จาก Double Bell อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมา แนะนำให้รู้จักกันวันนี้นะครับ รีวิวทดสอบ AK ในรหัสรุ่น 006A นะครับ งานจากค่ายกระดิ่งดิ้งดองนะครับ Double Bell นะ ตัวนี้เป็นท้ายเต็มนะครับ เช็คออเดอร์มาเป็นท้ายเต็ม ผมทำรีวิวอัปเดตไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีทั้งปืนยาวของ Double Bell ปืนสั้น Double Bell ปืนสั้นของไต้หวัน ปืนสั้นของ V ใครที่ดูรีวิวอาทิตย์ที่แล้วมาก็จะเห็นตัวนี้ในคลิปวิดีโออัปเดตสินค้ามาใหม่ประจำเดือนนะครับ และวันนี้ช่างยนต์มาเก็บรายละเอียดให้ในเรื่องของขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนของเจ้าปืนตัวนี้นะครับ รหัสรุ่นนะฮะขออีกทีนะ รหัสรุ่น 006A ท้ายเต็มนะครับ งานจากค่าย Double Bell หน้ากล่องบอกว่า all metal นะครับ ตัวปืนเป็น body เหล็กนะครับ จากโรงงานที่เขาแจ้งมานะอ่ะโอเค เรามาแกะกล่องดูกัน เปิดกล่องมานะครับ จริงๆผมได้เปิดไว้ใน คลิปวิดีโอ ที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึง เอาล่ะ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่ นะครับ แต่ปืนจากโรงงานมาอย่างที่เห็นครับเพื่อนๆครับ มันมาแค่ตัวปืนกับแมกกาซีนนะครับ ในเรื่องของ ตัวชาร์จ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ลูกกระสุน อันนี้ต้อง พวกนี้ที่วางตรงนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แถมมาจากโรงงาน โรงงานก็ให้แต่ปืนกับแม็กมา แต่ภายในเนี่ย เจ้าตัวนี้ 400 การันตีนะ 430 บวกถึง 450 นะ ความแรงนะครับ ไม้แท้พันท้ายนะครับ ประกับหน้าก็ไม้แท้ เดี๋ยวเราออกจากกล่องกันดีกว่านะครับ มา กล่องตัวนี้เขารัดมา นี้แกะแล้วนะครับ อย่างเหนียว เขาล็อก cable tie มานะครับ ตัวปืนAK จะมีสายสะพายมาให้ด้วยนะครับ ตัวเมื่อกี้ผมทำรีวิวในรุ่นของ 002 ปรากฏว่าในกล่องมันมีสายสะพายอยู่ด้านข้างนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะเขาจะมีสายสะพายแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับ AK ของค่าย Double Bell นะครับ ก็เป็นของแถมจากโรงงานนะ ตัวเมื่อกี้คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมทำรีวิวเป็นรุ่น 022 รุ่นโรมาเนียนะครับ จะมีกิ๊บมือหน้าเป็นไม้มาให้แล้วก็พันท้ายพับสวิง แต่เจ้าตัวนี้เป็นท้ายเต็มนะครับ และแม็กเป็นแม็กสี ส้มนะครับ ตัวโรมาเนีย 022 เมื่อกี้จะเป็นแม็กสีดำแม็กเหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็ก สีส้มนะครับแม็ก ABS ต่างกันไหมไม่ต่างนะครับ ใส่ลูกได้ 450 นัดเหมือนกัน แต่สีของแม็กต่าง มีตัวจุกสีส้มนะครับ อยู่ด้านปลายนะครับ เป็น barrel sock หรือจุก safety นะครับแถมมาจากโรงงาน อ่ะ นี่ กล้องลองจับภาพดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีราง นะครับเป็นเมาส์นะครับขาเมาส์สำหรับเอาราง ขาปลดเร็วนะครับของ AK มาสไลด์แล้วก็ล็อกปุ่มตรงนี้ ทีนี้รางก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับบนหลังเต่าช่างบอส รบกวนหยิบรางมาหน่อยได้ไหมครับราง AK ฮะ จะอยู่ตรงโต๊ะช่างแบงค์นะครับเขาไปเสียบไว้ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ grip มอเตอร์ตรงนี้เป็น ABS นะครับแม็กเป็น ABS พันท้ายเต็มเป็นไม้แท้นะครับ body เป็นเหล็กหลังเต่าเป็นเหล็กหัวกะโหลกที่ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่นะครับประกับหน้าเป็นไม้แท้นะครับสีออกจะเข้มๆนิดนึงปลอกลดแสงจะเป็นทรง AK74 นะครับ มีเมาส์อย่างที่ผมบอกนี้ฮะตรงนี้ครับมีติดรางตัวนี้ได้ รางตัวนี้มาแล้วนะครับ เพิ่งสั่งเข้ามานะครับเป็นรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นรางแบบนี้ ก็จะบางคนมองภาพไม่ออกเนาะ สไลด์เข้ามาแบบนี้นะครับ มันต้องมาปรับตัวนี้นะครับตัวล็อกก็หมุน ตัวล็อกออกก่อนนะครับ หาตำแหน่งให้ได้ของแต่ละรุ่นนะครับสไลด์เข้ามา แบบนี้ประมาณนี้สมมุติว่าได้แล้วแล้วล็อก เป็นแบบนี้นะครับรางนี้ตัว650 บาทนะครับต้องซื้อแยกนะครับแล้วก็พอใส่รางเข้ามามันก็จะมีราง Picatinny นะครับ20 มิลอยู่บนนี้เอา red dot เอา scope เอาอุปกรณ์เสริมมาติดเพิ่มเติมได้นะครับแต่รางตัวนี้ไม่แถมมานะครับต้องซื้อเพิ่มนะต้องซื้อแยกนะครับจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมีคนถามมาว่ามันใส่รางได้ไหมนะครับ AK ถ้ามีรางเป็นเมาส์แบบนี้มานะครับสามารถใส่รางปลดเร็วได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีรางขาด้านนี้มานะครับจะต้อง ใส่รางที่จับตรงหัวกะโหลกตัวนี้นะครับจับตัวนี้นะเจาะรางตัวนี้นะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมาก็จะเป็นรางเฉียงขึ้นมาแล้วก็จะมีรางอยู่ตรงบนด้านอยู่ด้านหน้านะครับ คือมีรางแบบ2แบบอะ AK แบบรางติดเมาส์ตรงนี้กับรางที่เสียบจับด้านหน้าตรงนี้นะครับบางคนไม่รู้ว่าของแต่ง AK มีอะไรบ้างแต่โดยทั่วไปปืน AK นะครับภายนอกมันสวยอยู่แล้ว มันดุดันมันคลาสสิกอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีใครจะแต่งภายนอกกันสักเท่าไหร่ จะเน้นภายในแต่งแม่นแต่งทนแต่งแรงกันมากกว่านะครับแต่ว่ามันมีของแต่งนะต้องบอกก่อนอย่างในคลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ สายสะพายจะเกี่ยวจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้ตัวใส่สายสะพายแล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้ นะครับ ก็คือเขาแถมมาให้นะครับ โอเค ความยาวตัวปืน นะครับ ในตระกูล AK74 ตัวนี้นะครับก็ 3 ฟุตกว่าๆ37 นิ้วนะครับเพื่อนๆครับ37 นิ้วหรือ 95 เซนติเมตรนะครับ กระเป๋าที่ใช้ก็ควรจะเป็นไซส์ 1 เมตรนะครับ กระเป๋าไซส์ 80 เซนใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวปืนมีความยาว ค่อนข้างยาวก็ใช้กระเป๋าขนาดไซส์ 1 เมตร หรือไซส์ M4 เนาะถ้าใครที่ต้องการซื้อกระเป๋านะครับ ความสูงถ้าเสียบแม็กเนี่ยจะอยู่ประมาณ ตีไป 11 นิ้วหรือตีไปฟุตหนึ่งนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งถ้าเสียบแม็กนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีแม็กก็จะประมาณ 20 เซนหรือประมาณ 8 นิ้ว เนาะท่อตัวนี้ยาว AK ส่วนใหญ่จะท่อยาวประมาณ 500 มิลใช่ครับ ท่อใช้ท่อขนาด 470 หรือว่า 500 นะครับ เรือน hop จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อในนะครับ ท่อใน ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ เจ้าตัวนี้ นะครับ เป็นท้ายเต็ม ใส่แบตเตอรี่ใส่จากด้านท้ายนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก้อนหนึ่ง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวชาร์จ นะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มนะครับ แบตเตอรี่ก้อน 650 บาท แล้วก็ตัวชาร์จ 400 ก็จะเป็น 1,100 เราคิด1,050 บาท เราคิดแค่1,000 เดียวนะครับ แล้วก็ตัวลูกกระสุนปืนเนี่ยถุง 250 บาท ค่าส่ง ประมาณ 330 บาทนะครับ กล่องใหญ่เราคิดแค่ 250 ก็แล้วกันเนาะ ก็จะเป็น ตัวนี้ 250 บวกค่าส่ง 250 เป็น 500 แบตเตอรี่คิดไป1,000 เดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวปืน 5,200 บาทนะครับ ไม่แพงนะ body โลหะ ตัวปืนราคา 5,200 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จจะจบอยู่ที่ 6,900 นะครับ อีกทีนะ ตัวไม่ใช่ดิ ตัวนี้ถูกกว่า 5,200 ถูกที่แบตเตอรี่นะครับ 5,200 บวกกับแบตเตอรี่ 1,000 นะครับ ชุดหนึ่งนะ 5,200 บวก 1,000 ได้เป็น 6,200 ใช่ไหมครับ บวกกับค่าส่งกับลูกกระสุนปืน 6,700 บาท ถูกกว่าตัวท้ายสวิง เพราะว่าแบตตัวท้ายสวิงจะใส่จากด้านบนนะครับ 6,700 บาทพร้อมเล่นนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวหลังเต่าตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ตัวนี้หลังเต่าตัวนี้ฝาประกับตัวนี้กดตรงนี้นะครับแล้วยกออก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆขออภัย <laughs> อันนี้ใส่แบตบนหลังเต่า ผมนึกว่าเป็นท้ายเต็มแล้วใส่แบตที่ท้ายนะครับ ขออภัยจริงๆนะ อันนี้เป็นเหมือนรายการไลฟ์สดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเพราะผมก็เพิ่งได้แกะดูจากในคลิปวิดีโอนี้แหละ ผมนึกว่ามันใส่แบตเตอรี่ที่พันท้ายนะครับ ตัวนี้ใส่แบตบนหลังเตา ขอแก้ไขข้อมูล แบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เอาออกก่อน แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบเดียวกันนะครับ อ๋อ แสดงว่าซีรีส์ของ AK เป็นตัวนี้หมดเลยนะครับ อ่ะ แบตเตอรี่บนหลังเตา ราคาตัวนี้จะ 850 นะครับ ตัวชาร์จก็จะเป็น ชุดหนึ่ง1,250 คิดไป 1,200 นะครับสำหรับตัวนี้นะ 1,250 คิดไป 1,200 นะครับ ฝาหลังเต่าอ๋อเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะครับใส่ฝาหลังเต่าตรงนี้ นี่นะครับ แล้วต่อแบตแบบนี้ โอเคผมว่ามันก็โอเคดีนะ เป็นจำง่ายๆเลย AK ของ Double Bell ใส่บนหลังเตาหมดนะครับแบบนี้นะโอเคนะครับเสียบฝาเข้ามา ก็ ผมว่ามันก็ง่ายดีแหละ ไม่ต้องไปขันนงขันน็อตเปิดท้ายอะไรนะครับเสียบให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงแค่นี้ครับ แบตเตอรี่ใส่ได้แล้ว แล้วก็เรามาดูปรับโหมดนะครับปรับโหมดจะอยู่ตรงนี้นะขออนุญาตปลดแม็กออกก่อน ปรับโหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตำแหน่ง safe นะครับ ลงมาเป็น full auto นะครับ full auto นะ full auto ลงมาสุดจะเป็น semi จะไม่เหมือนกับ M4 นะครับที่ปรับมาโหมดแรกจะเป็น semi และปรับมาโหมดด้านหลังก็จะเป็น full auto จะตรงข้ามกันนะครับ safe นะครับ full auto แล้วก็ semi นะครับอันนี้เป็นคันค้างคันชักนะครับเอาไว้ดึงเพื่อปรับ hop up hop up ปรับตรงนี้นะครับนี่ ดันไปด้านหลังเหมือนที่ผมกำลังดันเนี่ยคือปรับสุดนะครับอันนี้เลื่อนมาด้านหน้าก็ลูกมุดถ้าดันถ้ามันมุดยิงจนมุดไปเราอยากให้มันเหินขึ้นเราก็ดันมาด้านหลัง นะครับอันนี้ปรับมุดปรับเหินปรับสูงปรับต่ำเรือน hop เป็นเรือน hop แบบใส นะครับ เรือน hop แบบใสศูนย์ ปรับได้10ระดับนะครับศูนย์หลัง ไม่มีซ้ายขวานะครับปรับได้ขึ้นลงศูนย์หน้าอยู่ตรงนี้ นะครับ ก้านกระทุ้งหรือตัว แส้นะครับตัวนี้ แส้ล้างจะอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะดึงออกมาได้นะตัวนี้นะเดี๋ยวนะ ไม่ได้นะครับแต่จริงๆมันน่าจะดึงได้นะเพื่อนนะผมว่าเหมือนกับ AK ทั่วไป มันดึงได้แต่ตัวนี้น่าจะฟิต ปึ๊บ หรือว่าติดหกเหลี่ยมอ๋อไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวแส้สำหรับกระทุ้งนะครับ ไม่ได้ใช้อะไร สำหรับปืน BB กันนะแต่ปืนจริงเอาไว้ล้างนะครับเป็นอุปกรณ์ล้างที่อยู่ในตัวปืน ไม่ออกนะแต่จริงๆมันดึงออกนะถ้าเป็นของตัวโรมาเนียเมื่อกี้มันดึงออก นะครับเอาเป็นว่ามันดึงได้นะครับแต่มันแข็ง ปลอกลดแสงถ้าต้องการถอดต้องกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ต้องหาอุปกรณ์มาช่วยนะเพื่อนเช่น เป็น ปลายไขควงนี้ก็ได้ครับกด ถ้าต้องการถอดนะครับ ลองเป็น นี้ กด แล้วก็หมุนนะครับ พอถ้าเราหมุน ตัวนี้ออกมาได้นะครับ กดสลักตัวนี้ก่อนนะแล้วก็หมุน ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องคอยกดเวลามันถึงล็อกของมันนะ เนี่ยกดแล้วก็หมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมทำให้ดูเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าตัวของปลอกลดแสงมันเนี่ย มันสามารถถอดออกมาแล้วเราสามารถใส่ เก็บเสียงได้นะครับเอาเป็นว่าใส่ตำแหน่งเดิมดีกว่า ท่อมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ท่อปืนเป็นทองเหลืองนะครับ ข้างๆนิดนึงน้องนัดอยู่ตรงนี้ ท่อจะเสมอกับตัว ปลอกลดแสงพอดีเลย โอเคประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลเดี๋ยวดูน้ำหนักครับ น้ำหนักตัวปืน
3,076
3,076 3,070 3 โล 7เนาะหนักกว่าตัวท้ายสวิงอ่ะตัวท้ายสวิงมัน3 โล 2 3 โล 2
ไม่ อันนี้ 3,000
ตอนนั้นมา4 โล
อันนั้น3 โล 2แต่อันนี้3 โลเพราะว่ามันเป็น3.076
อ๋อถูกต้องครับถูกต้องครับน้ำหนักก็จะ ไล่ๆกันไล่ๆกัน ท้ายเป็นท้ายเต็มเนาะตัวนี้มันจะยาวกว่า ตัว body ผมลืมเอาแม่เหล็กดูดให้ดูนี่นะครับ แม่เหล็กนะครับดูด หน้ากล่องมันเขียนว่า all metal นะครับก็นี่ครับ เป็นเหล็กเกือบทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็ก ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับแต่ท่อ ท่อนอกตัวนี้เป็นเหล็กนะครับดูดติดตัวนี้นะ ปลอกลดแสงอลูมิเนียมดูดไม่ติด ศูนย์หน้าใช่เหล็ก ก้านเหล็กนะครับ ประกับนี้เป็นไม้นะเฉพาะจุดเนี้ยตรงกระโหลกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นะ ตัวจุด แก๊สตัวนี้นะครับ มีแบตแล้วนะครับ มีแบตแล้วใส่ไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดู ความแรงกันนะครับ เปิดฝาตรงนี้นะครับ แล้วเรากรอกลูกลงตรงนี้ เราจะใช้ลูกกระสุนขนาด 0.20 นะครับในการทดสอบเป็นลูกกระสุนขนาดมาตรฐานเนาะ แม็กหนึ่งบรรจุอยู่ 450 นัดนะครับเพื่อนๆ 450 นัด ปั่นตรงนี้ นะครับ ปั่นตรงนี้ เวลาเรายิงไปเล่นไปเราก็ต้องปั่นไป แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับชาร์จ นี่มีชาร์จอยู่ก้อนหนึ่ง วิธีการชาร์จลืมบอกนะครับอันนี้กำลังชาร์จอยู่เลยนะครับนี่คือแบตใหม่เหมือนกัน เวลาชาร์จเครื่องชาร์จตัว balance เซลล์มันจะขึ้นไฟเป็นแบบนี้นะครับเวลาเต็มมันจะเป็นสีแบบนี้เพื่อนๆสีเขียวแบบนี้นะครับ เวลาชาร์จมันจะขึ้นไฟแบบนี้ ควรให้มันเรียงเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะครับบางรุ่นก็เป็นสีน้ำเงินนะก็ให้มันเรียงกันเป็น3เม็ดก่อนค่อยเอาออกมาเล่นนะครับเวลาชาร์จมันจะเป็นสีแดงแบบนี้มันแสดงสถานะการทำงานเซลล์ที่1 2 3นะครับเป็นแบบเดียวกัน คือขึ้นสีแดงแต่ในกรณีที่เซลล์ที่2อาจจะขึ้นสีเขียวก่อนแบบเนี้ย ให้รอเซลล์ที่1กับเซลล์ที่3ขึ้นสีเขียวค่อยเอาออกไปเล่นข้อควรระวังของแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ที่เราซื้อเล่นกับปืนบีบีกันเนี่ย ไม่ควรให้มันหมดนะครับอ่อนได้แต่ต้องรีบชาร์จนะครับอย่าให้มันอ่อนจนหมดนะครับในกรณีที่มันอ่อนจนหมดเนี่ยแล้วกลับมาชาร์จแบตอาจจะ บวมแล้วก็เสียได้นะครับ ปืนอยู่ในตำแหน่ง safe นะครับ เดี๋ยวเรามายิง semi ก่อน450โหดร้ายมาก full auto นะครับ456นะครับ rate 18 บอลก็เป็น rate มาตรฐานเมื่อกี้เราตัวที่เรา วัดความเร็วกระสุน AK 022 AK 022 เมื่อกี้ได้ความแรง 470 นะครับ 460 rate ball ได้ 15 เพราะว่าแบตมันอ่อน อันนี้แบตตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือช่างบอสชาร์จให้เต็มแล้วนะครับ rate มา 18 บอล 15-18 บอลนะ rate แล้วก็ความเร็วกระสุนอย่างที่บอกการันตีที่ 450 บวก ถามว่าแรงขนาดนี้ต้องแต่งอีกไหมผมว่าไม่ต้องแล้วนะ ภายในเป็นหัวท้ายแบริ่งลูกสูบฟันเหล็ก แล้วก็เฟอร์ 18:1 นะครับตัวนี้นะทำมาดีนะครับ ภายในมีคุณลูกค้าซื้อไปแล้วแกะถ่ายรูปส่งมาให้ดู ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ถ่ายรูปส่งมาให้เราดู 457 save ปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไป ยิงทดสอบกลุ่มกระสุนกันนะครับ ผมว่า 450 นี้ไม่ต้องแต่งเลยเพื่อนๆซื้อปืนซื้อแบตลิโพซื้ออุปกรณ์ชุดพร้อมเล่นไปยิงที่บ้านเล่นได้เลยนะครับ ราคาปืนก็ไม่ได้แพงเป็น 6,500 6,900 เหมือนยี่ห้ออื่นๆยี่ห้อเซม่าอะไรพวกนี้เลยนะครับตัวนี้แหละราคา 5,200 บาท เวลาเราปั่นแม็กสุดมันจะมีเสียงนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเสียงนี้เกิดขึ้นคือแม็กตึงหรือแม็กเต็มแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องปั่นต่อละเดี๋ยวลานจะขาดเนาะ ทางนี้ดีกว่าช่องนี้ ขออนุญาตยิงเป็น semi ก่อนนะครับปรับโหมดมาที่ semi อันนี้ลูกมันมุดไปใช่ไหมครับมุดไปดึงคันล่างมาแล้วดันมาด้านหลังนิดนึงนะฮะ นิดนึงนะค่อยๆค่อยๆเลื่อนทีละจุดทีละจุดได้นะครับ อันนี้คือโอเคแล้วนะแต่ถ้าเกิดเหินเป็นยังไงใช่ไหมครับเหินถ้าเกิดเราดันมาสุดนะดันมาสุดตรงนี้นะ สมมุตินะเพื่อนๆนะดูนะครับ เห็นไหมฮะลูกมันยิงไปแล้วมันสปินขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันเลื่อนหรือว่ามันเหินแล้วก็ดันกลับ ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นนะครับ ประมาณตรง นี้ โอเคผมชอบแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ full auto เนาะ มาครับ ยิงชุดหนึ่ง ปั่นแม็กตึงๆยิงได้ครึ่งแม็กนะครับปั่นแบบตึงๆอยู่ประมาณสัก2รอบ หมดแม็กเลยนะครับตัวนี้แม็ก AK เนาะ ปั่นง่ายยิงง่ายเสียงโอเคนะครับ ผมชอบอย่างเดียวคือราคามันไม่แพงและเป็นไม้แท้ด้วยเพื่อนๆนะราคาปืนไม่แพงเป็นไม้แท้ๆด้วยนะครับ ออโต้อีกชุดหนึ่งนะครับมา หมดพอดีนะครับ ไม่มีละในแม็ก ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ทำรีวิวแบบตรงไปตรงมาเนาะ ใส่กันสดๆตรงนี้เลยนะครับ แกะกล่องมาเจออะไรได้อะไรความเร็วเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ก็ใส่กันตรงนี้เลยนะครับ ขออภัยด้วยที่อาจจะไม่ได้มีการตัดต่อคลิปวิดีโอให้มันดูดีเหมือน channel อื่นนะครับ เพราะว่าผมต้องการความ สดนะครับ ความตรงไปตรงมานะฮะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถ้าใครชอบตัวนี้นะครับ รหัส A006 นะครับ ตัวนี้ของ งานจากค่าย Double Bell นะครับวันนี้ช่างยนต์ต้องจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกัน เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับสำหรับ AK วันนี้เคลียร์รีวิวของ AK ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็หลังจากคลิปวิดีโอพรุ่งนี้ไปก็จะเป็น M4 นะครับของ Double Bell นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ